ไม่มีใครหรอกนะ ที่ไม่เคยคิดมาก แต่ละคนต่างมีเรื่องมากมายให้ต้องคิด จะมีสักกี่คนที่จะจัดการความรู้สึกนี้ได้ มีเรื่องให้คิดไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่คิดมากไปไม่ใช่สิ่งที่ดีนัก คิดมาก คิดตลอด ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น มีแต่จะฟุ้งซ่านในหัว ลองพาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง ให้ตัวเองได้อยู่กับความเงียบ ความสงบจะทำให้ผ่อนคลาย หากปล่อยวางความคิดได้ อาจทำให้พบเจอทางออกได้นะ